สวัสดีค่ะครูพี่อ้อยนะคะ จากเพจมหัศจรรย์เลขพลิกชีวิตค่ะนะคะครูพี่อ้อยเอ่อสร้างเพจนะคะมาก็น่าจะเกือบสามปีแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่ครูเจอนะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยก็ว่าได้นะคะ จากที่หลายๆคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากับครูนะคะ นั่นก็คือว่าการที่เขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเองค่ะนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบแล้วก็สร้างปัญหานะคะ ให้กับเรามากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวครูนะคะจะนะคะเอาผลกระทบนะคะสามข้อนี้นะคะ มาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะได้ได้ฟังกัน แล้วเราจะได้ตระหนักรู้นะคะว่าผลกระทบของสามสิ่งนี้มันมันจะทำให้ชีวิตคุณนะคะ มันแย่แค่ไหน แล้วคุณจะรู้สึกเสียดายกับชีวิต หรือว่าเสียดายเวลาที่ที่เราทิ้งมันไปนะคะสามผลกระทบนะที่จะส่งผลนะให้กับชีวิตของคุณถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเองอ่ะข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลยค่ะ ยังไงนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขยังไงอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ คนที่ มักจะชอบไปส่องไปดูเฟซคนนู้นคนนี้ไปดูเรื่องราวชาวบ้านนะคะ หรือว่าไปดูเฟซไปดูไลฟ์สไตล์ไปดูการทำงาน ไปดูความสำเร็จนะคะ ว่าเออคนนั้นนะกำลังทำงานแบบนี้อยู่แล้วโอ้โหนะคะเขาประสบความสำเร็จเขาร่ำรวยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วเราก็เหมือนกับอยากจะได้ด้วยอยากจะเป็นด้วยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่า พอเราไปเปรียบเทียบเราไปส่องไปดูชีวิตคนอื่น มันกลายเป็นว่าแทนที่เราอะนะคะจะไปรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่มันกลับเป็นว่าเราอะกลายเป็นคนที่รู้สึกเหมือนตัวเองด้อยค่าลงไป รู้สึกเหมือนตัวเองไม่เก่งเหมือนเขา รู้สึกเหมือนตัวเองไม่สวยเหมือนเขา รู้สึกเหมือนตัวเองอ่า ไม่มีความสามารถเหมือนเขานะคะ คือมักจะเปรียบเทียบตัวเองไปในทางที่มันด้อยลงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นผลกระทบไงคะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือเราก็จะกลายเป็นคนที่คอยวิ่งตามคนอื่น คอยวิ่งตามคนอื่น เขาทำอะไรแล้วดีก็วิ่งตามไปทำด้วยอย่างนี้นะคะ หรือว่าเขาทำอะไรแล้วมันดีก็เราก็จะไปวิ่งตามนะคะ โดยที่เราลืมที่จะมาแบบเขาเรียกว่ามาเห็นคุณค่าของตัวเอง มาโฟกัสที่ตัวเอง มาโฟกัสที่คุณค่าหรือว่าความสามารถหรือว่าความชำนาญของตัวเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ครูบอกเลยนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้นะคะหลายๆคนนะคะ เหมือนกับเราจะกลายเป็นคนที่โฟกัสแต่เปลือกนอกของตัวเรา เราจะไม่ไปโฟกัสที่ด้านในหรือคุณค่าด้านในของตัวเอง เพราะว่าการที่เราไปวิ่งตามคนอื่นนะคะ แน่นอนวิ่งตามคนอื่นคือการทำตามคนอื่นใช่ไหมคะแต่งตัวแบบนี้ทำผมแบบนี้นะคะ หรือว่าทำอาชีพแบบนี้นะคะ เราจะไปโฟกัสตามคนอื่น แล้วก็เขาทำยังไงแล้วดี คุณก็อยากจะไปทำตามนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าทำแล้วมันดีมันก็ดีไป แต่ทีเนี้ย มันไม่เป็นอย่างนั้นสิคะ หลายคนไปตามชีวิตคนอื่น ไปทำตามคนอื่น แล้วมันล้มเหลวนะคะ มันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วพอไม่ประสบความสำเร็จ ก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ ไม่รักตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วเราก็โทษตัวเองด้วย นะคะ โดยเฉพาะครูยกตัวอย่างคนที่ เสพติดศัลยกรรมอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเสพติดศัลยกรรมเป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนกับว่าเอ่อเห็นคนสวย เห็นคนหล่อนะคะ แล้วเรารู้สึกเหมือนเราอยากสวยเหมือนเขา เราอยากหล่อเหมือนเขาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปทำศัลยกรรมนะคะ เพื่อให้ตัวเองดูดีเหมือนกับที่คนคนนั้นเป็นนะคะนะคะ หรือว่าทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปก๊อปปี้ตามนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองอะดูดีเหมือนเขา ซึ่งแบบนี้มันกลายเป็นว่าเราไปโฟกัส นะคะ เปลือกภายนอก เอ่อโฟกัสเปลือกภายนอกโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้างในของเรา อันนี้คือผลกระทบนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะ ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่ อันตรายนะคะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม คือมันเหมือนกับเวลาที่เราวิ่งตามแล้วเรานะคะ แล้วถ้ามันสำเร็จก็ดีนะคะ แต่เนี่ยมันไม่สำเร็จ พอมันไม่สำเร็จนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีหลายคนเลยนะคะ ที่ต้องจบชีวิตไปนะคะ จากการที่แบบ ตัวเองไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ ซึ่งตรงนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็อยากฝากนะคะ ให้กับทุกคนเป็นอุทาหรณ์ไว้ค่ะนะว่าให้เรากลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองดีกว่านะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ผลกระทบด้านข้อที่สองนะคะ ที่ครูอยากจะให้ทุกคนได้มองเห็นนะคะ นั่นก็คือการที่ เราหลายๆคนนะคะ จะกลายเป็นคนที่ ชอบทำตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดูน่าสงสาร นะคะ ทำให้ดูเป็นคนน่าสงสารยังไงอ่ะอาจจะเป็นเหมือนกับว่า ฉันไม่เก่งเหมือนเธอนะคะ ฉันไม่เก่งเหมือนเธอ ฉันอ่อนแอ นะ ฉันแบบ นะ ฉันดูไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเธอจะต้องมาเอาอกเอาใจฉันนะ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากให้คนมาเอาอกเอาใจ เราจะทำตัวยังไงล่ะคะ เราก็จะทำตัวเหมือนกับหงอยๆเศร้าๆนะคะ ดูเหมือนเราตกเป็นเหยื่อค่ะ เออ ตกเป็นเหยื่อ คือไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ เออ ไม่อยากจะทำอะไร หรือบางคนหนักหน่อยนะคะ เราก็จะเอ่อชอบไปเอาอกเอาใจคนอื่นนะคะ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยนะ มา มาเห็นใจเรา มาชอบเราอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งการที่เรา ทำตัวเองให้ดูน่าสงสารเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับกับตัวของเราเลยนะคะดีไม่ดีอ่ะมันยิ่งทำให้เราดูเป็นเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์แล้วก็ดูไม่น่าคบหาด้วยเพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะไปทำนะคะมันเป็นผลกระทบที่รุนแรงแล้วมันก็จะลามต่อไปอีกนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อที่สามนะคะผลกระทบข้อที่สามจากการที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะก็คือเราจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จยากค่ะ ประสบความสำเร็จยากยังไงนะคะก็อย่างนี้ไงคะ นะคะเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเราจะรู้สึกไม่มั่นใจ นะคะไม่มั่นใจแล้วก็ลึกๆเราก็จะไม่เชื่อว่าเราทำได้นะคะซึ่งพอเราไม่เชื่อว่าเราทำได้มันก็จะทำให้เราเหมือนกับไม่มีแรงผลักในการที่จะลงมือทำนะคะหรือกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างทำทำหยุดหยุดนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราไม่เก่งไงเออเราไม่เก่งเราทำไม่ได้ อาจจะแบบ ไม่ชำนาญนะคะเออพอมันเป็นพอเราสะสมความรู้สึกแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นนะคะแน่นอนนะคะก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่า รู้สึกเหมือนกับ นะคะตัวเราไม่พร้อมอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมคะ พอเรารู้สึกว่าตัวเราไม่พร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็เลยทำให้เราไม่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะพอไม่ทำอะไรเลยมันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูไม่มั่นใจในตัวเองคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะก็คือคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่น่าคบหานะคะเป็นคนที่ไม่น่าคบหาแล้วคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองก็เป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ด้วยค่ะนะคะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ อืมนะท้ายที่สุดนะคะเมื่อเรากลายเป็นคนที่ไม่เชื่อใจตัวเองนะคะไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ถอดใจง่ายนะคะไม่อยากจะทำอะไรเลยหรือทำไปได้สักนิดหน่อยเราก็อยากจะล้มเลิกอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะที่ ครูคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยล่ะค่ะนะคะเพราะว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปลองมองดูสิคะว่านะชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้างเราจะต้องอยู่แบบเดิมๆอยู่กับชีวิตเดิมๆซึ่งมันไม่ไปไหนมาไหนแล้วมันก็ไม่ใช่ชีวิตที่น่าหลงไหลหรือว่าน่าภาคภูมิใจเลยครูอยากให้ทุกคนกลับมารักตัวเองนะคะกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองคือเราแต่ละคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองในทุกๆแบบนะคะเราเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวของเราเองนะคะนะแล้วก็อยากให้ทุกคนหยุดเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นด้วยค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละคนนะคะเราเกิดมาเรามีความสามารถไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีความสามารถแบบหนึ่งคนอื่นก็มีความสามารถอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นกลับมาโฟกัสนะคะที่จุดเด่นของตัวเองดีกว่านะคะเวลาที่เราไปโฟกัส คนอื่นนะคะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วเรามีอารมณ์และความรู้สึกที่เหมือนเราด้อยกว่าคนอื่น มันเหมือนกับเราอ่ะกำลังเอาเวลานะคะ ที่มีค่าของเรา แล้วก็เอาพลังงานของเราอ่ะไปโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราอ่ะพัฒนาขึ้น วันนี้ก็ฝากนะคะ สาม ผลกระทบที่เกิดจากการที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ให้ทุกคนได้กลับไปคิดดูค่ะว่าเราจะยังอยากเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอีกต่อไปหรือเปล่า หรือเราจะกลับมาโฟกัสเห็นคุณค่าของตัวเองว่าเราเก่งอะไร เราเชี่ยวชาญอะไร เราชำนาญในสิ่งไหน แล้วเราเอาสิ่งที่เราชำนาญนะคะ มาต่อยอดมาพัฒนาให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นค่ะ แล้วครูบอกเลยนะคะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่เป็นที่รักของคนอื่นนะ เป็น อ่า เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะมาอยู่ใกล้ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วมีชีวิตที่ทรงพลังนะคะ เป็นชีวิตที่คุณปรารถนา แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆ เคล็ดลับดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูพี่อ้อย Tanpitcha Kali Awakening ค่ะ สวัสดีค่ะ